ผมกิน
สวัสดีครับบ่าวไทโส้ในโพธิ
โอ้ย
ฮะไปไร
โอ้ที่เกือบ เกือบเหลือในชื่อ
เออเอากำลังพลหรือเปล่า ช่วยบ่โอเค รอแป๊บ เดี๋ยวไปช่วย หายห่วง ล่าสุดใน FC มีคนขอความช่วยเหลือมาเนาะนะครับ
ด่วน แต่ว่าเราต้อง
ขณะ ขณะที่เราอ่าใส่มอง
โอ้โห อะไรนี่
ก็มีชาวบ้านนะรถติดลม ติดลม
กินหลม
เดี๋ยวเราจะไปช่วยนะครับ เดี๋ยวใส่มองด่างนี้เสร็จเนาะพี่บ่าว
ใช่
เดี๋ยวก็จะไปช่วยเพื่อนนะครับ เข็นรถใน FC ติดอยู่ตรงโน้นนะไม่ได้กลับบ้านแน่คืนนี้ ถ้าเราไม่ไปช่วยนะครับ ก็คาราเบลเลยอะล่าสุดใน FC เออเออเดี๋ยวไปช่วย หุยปลา โอ้ยยาบอกเขารอรอก่อน พวกผมไปช่วยนี่รับรอง เออ ได้คลิปแน่เราอะ <laughs>
นั่งอีกรถพี่ว่าบุที่นั่งเนี่ย
นี่ไงรถสามล้อผมนะนั่นนะเออ ไอ้นี่เนี่ยดึงมาแล้วนะ
นี่ไม่ใช่ดงปลิงนี่ไปโลนไว้นี่
รับรอง นี่นะลุงกระสาบใน FC
นี่อะไรเป็นดงปลิงนี่
นะ อันนี้ อันนี้ดงปลิงไหมนี่
ไม่ใช่
นี่ดงหอยบ่
ดงปลา
ดงปลา
แต่ปลาอยู่ใต้น้ำ
โอ้ เป็นไงพี่บ่าว
เดียวจะได้ดีว่ะ
พี่บ่าวเราอยากไปโน่นเราได้พี่บ่าวอุ้ยใจตึ๊บๆอยากไปช่วยมากเลย
น่าจะพี่บ่าวเอารถรถรถไทยลงมาเด้อ
เดี๋ยวเราไปช่วยบอกเขา เออ ลุงกระสาบก็ไปเนาะ
ไป
เออ ไปด้วยกัน เราจะได้มีมือกล้องจับ
ที่ไปขึ้นฟางน้ำเขาอยู่เนี่ยลงแก้ฟางเมื่อกี้เนี่ยนั่น
เออ นี่นะลุงกระสาบใน FC ผู้ชำนาญในด้านการงมหอยขาย หอยกิน
ก็สั่งไรขีดจังหวัดเดี๋ยวนี้นั่นนะ
อืม
สั่งห้อยลายห้อย
อัน สมมติว่ามีคนอยากกินหอยแล้วเขาไม่รู้จะติดต่ออันลุงกระสาบยังไงนี่ มีเบอร์โทรไหมจำได้ไหมเบอร์โทร
คนหรือเปล่า
ไม่รู้เบอร์เจ้าของ
เบอร์เจ้าของไม่รู้โอ้รู้แต่ว่าอยาก
อืมโทรศัพท์มีสองสามเครื่อง ไม่รู้เบอร์เจ้าของ
รู้แต่ว่าถ้าอยากกินเห็นหน้าเห็นหนวดก็กวักไม้กวักมือเอา บอกสั่งเอา
ได้ แบบนั้น
คนชาวบ้านแถวนี้ เออเอา
ใช้โทรศัพท์ไม่เป็น
เออเอา
โทรศัพท์มีสามเครื่อง
ยุคเก้าศูนย์
โอ้ยเขาเอารถใหญ่ไปลากแล้วนะ
เอาต้องมา
เอ๊ะ
นะ
แน่นอน
สตาร์ทแล้วนะ
เย็น
รถ.
รถรถเมอะ
เฮ้ย
รถเมอะ
โอ้ตายแล้วเราไม่ทันแล้วพี่บ่าว
อะไรเราเอานี่ก่อนกินอะไรยัง
รถเมอะ
เออ
รถแบบเยอะ
นั่นแหละเสียงฮับบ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 บนะ
เอ้ย
รถเมอะรถแบบเยอะรถบุกรถเว
ทิ้งดิ จะทิ้ง
เออ
รถเสียกทิ้งโอ้รถเสียกทิ้ง
เออ ขึ้นรถรถคันนั้นนะ
เหลือแล้ว
โอ้รถเสียกทิ้ง
เออ แต่แล้ว FC
เย็นทีนี้ก็ได้คือรถเสียกทิ้ง
อืม เสียงฮับบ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 บ
ด่างมันโคตรนี่มันก็ติดง่ายดีว่ะ
คุณจะฉีกมันนะ
ไม่ฉีกดึงเฉยโอ้ย
คุณใจเย็นๆนะ
นี่
ฮะ ล่าสุดใน FC
โอ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ช่วยไหม ช่วยไหม ให้ผมโยนขอนไม้ไปไหม
โอ้
เฮ้ย ใส่รองเท้าบูทลอยน้ำเป็นไปได้ไง FC เป็นไปแล้ว
เกือบเกือบ
ตอนนี้ลุงกระสาบก็ร้อนเนาะ อากาศมันอบอ้าวนะครับมุดน้ำไปแล้ว
เกือบเรือที่ชื่อ
น้ำเย็นไหมลุงกระสาบ
พอสมควร
พอสมควร
โอเคเก็บเวลา
เออ
น่าจะเร็วเย็นเลยมื้อนี้นั่นน่ะ
อันนี้นะ
จ้า
อันนี้มา มาอาบน้ำบ่นี่
อืม
จ้า
ตายแล้ว FC
น่าจะเสร็จวันนี้จ้า
เฮ้ย
น่าจะอันนี้คือแล้วเลย
น่าจะ
ตายแล้วไม่อยากจะเชื่อ
น่าจะ
เออเอา
ลากกับฟังกันนะ ผมไม่ชอบผ่ากลาง
เอ้ารถคันนั้นไม่ได้วิ่งไปช่วยเขานี่ ไปโน่นนะไปคนละที่ อ้าวงานเข้า
เสียตั้งเสียตั้งเงินเสียพอนะ
นุน เอ่อหนุนนำให้เราเสียแล้วพี่บ่าว
เฮ้ย
ตายแล้วเหมือนจะคอนเทนต์จะเป็นของเรา
เหรอ
เออบอกให้ FC รู้ไปเลยว่าเราจะไปช่วยเขาเข็นรถ
เพื่อได้คอนเทนต์
อืม เพื่อได้คอนเทนต์ตรงๆไม่มีอ้อม
เราตรงเลยเอาเราต้องอ้อมค้อมเรา
ไปก็เอกตื้อมาเบ็ดกุญจำเนี่ยก็บ่อยเริ่มเอกอันอันเป
อืม อืม
สุรินทร์แต่เด้อ
รู้สึกว่าเขาจะไปเที่ยวกันอยู่อ่ะเขย่าเขย่านะพี่บ่าว ตึกตึกหนึ่งเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วนั่นแหละ
อืม
อืม
สบู่แล้วมันมันมีมันจะเอาเป็นบ่อเต
อ่ะ นี่นะ FC ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนาะเราจะไปช่วยรถ อ่า ตรงโน้น FC รถเขาติดล่ม ติดลม
ติดหลม
นะ เราก็จะไปช่วยเข็นนะ ก็ฝากคลิปนะ ใส่มองไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปถัดไปเป็นการทำความดีเนาะนะครับ ไปช่วยนะ FC
เพื่อเราได้คอนเทนต์
เขาเรียกแล้วแหละเมื่อกี้ช่วยซอยแน่ซอยแน่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยนะ FC
แล้วแรง
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผมอ้าวพี่บ่าวปิดคลิป
ครับผมสวัสดีครับ